All New Mitsubishi Triton ตอกย้ำความสำเร็จในการเป็นรถกระบะหนึ่งเดียว ที่คว้ารางวัลรถกระบะยอดเยี่ยม จากอาเซียน เอ็น แคป Grand Prix Award สองพันยี่สิบสี่ จากการได้รับการรับรองมาตรฐานความปลอดภัยระดับสูงสุด ห้า ดาว สำหรับ All New Mitsubishi Triton ทุกรุ่นย่อย ภายใต้การทดสอบของการชนของรถยนต์ใหม่ โดยอาเซียน เอ็น แคป ซึ่งเป็นการทดสอบเพื่อประเมินสมรรถนะด้านความปลอดภัยของยานยนต์รุ่นใหม่ ที่วางจำหน่ายในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก All New Mitsubishi Triton ได้รับการพัฒนาใหม่ทั้งหมด โดดเด่นด้วยแชสซีใหม่ Mega Frame ที่แข็งแกร่ง พร้อมด้วยโครงสร้างตัวถังนิรภัย Reinforced Impact Safety Evolution ที่ช่วยรองรับแรงปะทะ และลดการยุบตัวของห้องโดยสาร เมื่อเกิดอุบัติเหตุ เสริมด้วยเข็มขัดนิรภัยแบบดึงกลับ และผ่อนแรงอัตโนมัติ และถุงลม เอส อาร์ เอส ทั้งหมด เจ็ด ตำแหน่ง ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบป้องกันการลื่นไถล ระบบ Limited Slip แบบควบคุมด้วยเบรก และเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะ สามร้อยหกสิบ องศา Diamond Sense ที่มีระบบเตือนการชนด้านหน้าตรง พร้อมระบบช่วยชะลอความเร็ว ที่มีการตรวจจับคนเดินถนน และผู้ขับขี่จักรยานยนต์ การประกาศรางวัลอาเซียน เอ็น แคป Grand Prix Award สองพันยี่สิบสี่ จัดขึ้นเป็นประจำทุก สอง ปี เป้าหมายเพื่อยกระดับความปลอดภัยของยานยนต์ที่จำหน่ายในภูมิภาคอาเซียน โดยรางวัลนี้เป็นส่วนหนึ่งของการทดสอบอาเซียน เอ็น แคป ซึ่งเป็นโครงการเพื่อสร้างมาตรฐานความปลอดภัยของยานยนต์รุ่นใหม่ ที่จำหน่ายใน สิบ ประเทศของภูมิภาคอาเซียน